ครับพี่น้องตอนนี้เรามารับกระเป๋าแล้วนะครับผม เกือบบ่รอด บ่แม่นบ่รอดดอกเขาถามซื่อๆ
ครับเอาชัวร์เนาะเอาชัวร์เอาไป
เขาถาม เขาถามมากี่วัน
ใช่
มา4 วัน
เออ
แต่ว่าคนตรวจอะหล่อมากเลยนะ
ใช่ไหมไม่อยากออกมาเลยใช่ไหม
ไม่อยากออกมาเลย
นั่น
หน้าสิวหน้าขวานไหม
<laughs> หน้าสิวนะคน
เดี๋ยวกลับเข้าไปอีกไป
ไม่
กลับ
ไม่ขออยู่ข้างนอกดีกว่า
หน้าสิวหน้าขวานใช่ไหมเขาถามว่ายังไง
ใช่ ตื่นเต้น มือเป็นเหงื่อนะครับเขาบอกว่า How long How long พอหันหน้าหันหลังบ่รู้อิหยังวะ
เขาลองหูเรียงบ่ หูหูเลย
พอดีแฟนลุงปิยะอยู่ข้างหลัง
เออเออเออ
4 วัน4 วันเขาว่า
โอเค
มาด้วยกันเหรอโอเคมาโอเคโอเค
ขีดได้ไหม
ขีดจริงใช่ไหมไทยฝากพี่ไทยขีดเลย
อะไรนะ ขีดไม่ได้มันขีดไม่ได้ถ่ายคลิปได้ลงได้ขีดไม่ได้
เปิดซะอะไรได้แต่
ขีดได้
หือ
ผมขีดได้
ขีดได้ไหน
อาจารย์อำนวยขีดให้
พ่อโทรไปแล้วเมื่อกี้อาจารย์ขีดเนี่ยนะโอเคแล้ว ขีดได้
คือกัน
พี่น้องคะอาจจะยังยากไงเพราะว่า
เนี่ย
ต่างประเทศ
เราอยู่
มันให้ยืนยันตัวตน
ใช่
ในช่องอันนั้น ในช่องขีดโฆษณา
อืม
ไม่ขึ้นให้เลย
ผมบอกว่าผมเข้าไป3
ไม่ขึ้นเลยเหรอ
ครั้ง
ไม่ขึ้นให้เปิดใช่ไหม
แต่ว่าเนี่ยแหละคือปัญหา
ฝ่าเมื่อ แฟม แฟม
โอ้ยหนีเนี่ยมึงกะยันแต่วันบ่ได้ไทยแล้วเถอะกูเสียวกระเป๋า
ที่รักเป็นอย่างขึ้นนู่นนะ ของไม่ป่ามันนี่เสีย
ขึ้นเลยนั่นกูที่จุง
ขึ้นเลย
ขึ้นเดี๋ยวนี้
บ่ต้องมาหักกันขนาดนั้น
บ่ ให้มันนั่งพุ่นกูมันขึ้นหันเลยไป
บ่ต้องมาหักกันขนาดนั้น
ไปก่อนเลยไปก่อนแล้วถ่ายคลิปปีครับ
คนหนูมันมาก
เราไปได้ขอบคุณนะเรา
เฮ้ย นักร้องเฒ่าได้นี่
เว้าว่าแม่นขนาดนั้น บอดว่าวรชัยกับกานต์ชัย
ไป
บอส
เร็ว
บอสมีประสบการณ์มากเลยสุดยอดจริงๆ
ไปยี่โจนี่ใช่ไหม
ใช่ไหม
ปากมาสั่น
เออ สายตาแกแม่นมากเลย
ปากแม่นครับ
ใช่
แค่อยู่จะบ่ท่วงข่อยอ่ะ
แต่ไม่เป็นไร
เออดีแล้วจะบ่ท่วงข่อย
ถ้าจะท่วงข่อยข่อยบ่มานับแต่แรกแล้ว
แต่โชคดียายไรคืออายุเยอะเนาะ
ถ้าจะท่วงหมู่เด้อบัด
ใช่ใช่
ดูเป็นอายุเยอะ
ไปมามามา
กระท่วงสองคนเลยเมื่อกี้กระท่วงว่า
หน้าแมนแมน
พี่กันชัยกับวรชัย
กับวรชัย
อันนี้เขาก็ชักปากฟักชักคำเนาะชัก
ใครมา
แมนเขาถาม
ยัง
ถามเลยเหรอ
ปกติคนอื่นไม่ถามเด้
เออ
คนอื่น
วรชัยดึงเขาไปนี่
ที่พ่อทวงร้านเนี่ยให้ร้านใหญ่เนี่ย
นั่นแหละโอ้ยผ่านแล้วสบายแล้ว
ผ่านแล้ว ม่วนอย่างเดียวบัดนี้เอ้า เป็นตาได้มาบ่ล่ะวรชัยบัดนี้
แกไม่ใช้เน็ตอยู่ใช่ไหมเพราะแกเขียน
แม่เราสื่อสิ
เพราะว่าเขาไม่เอาไงว่าเขาไม่เอาเอกสารเขาไม่เอาเลยแล้วตอนนี้ไม่ให้ใช้แล้ว
เขาสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เดี๋ยวนี้เขาก็ให้เมืองเลยเดี๋ยวเขานั่งคุย
ตมเขาไม่ได้ เหมือนเราทุกคนนะเนาะ
เครื่องโทรศัพท์ไว้แล้วก็นั่งคุยกันไง
โอเคครับพี่น้องเอาพอ
เจ้า
โอ้
พี่น้องติดตามตอนต่อไปว่าใช้สิผ่านบ่เพราะพี่น้องไปขึ้นน้ำนองก่อยอ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับ
โอ้ หากินอยู่บ้านเราดีแล้ว
ช่วยใช้ช่วยชิง
อ้าวลำแพนล่ะ ลำแพนล่ะ
เขาไม่โดนตอม่อไประบบ
เอ้า
เฮ้ย
ลำแพนอยู่ไหน
ไม่ใช่ก็มากับยายไม่ใช่เหรอ
ก็มากับยายแล้วดิ ลำ ว่าไปเนาะ ข่อยพี่เป็นตาติด บอให้มาขึ้นนักร้องเฒ่าแล้ววะ โอ้ยเขาถามงวกหน้างวกหลังแล้วเมื่อกี้ เขาเหรอแต่ว่าคนถามหล่อมากเลย
เขาถามอยู่กี่วัน
เออกี่วัน
บอกโฟเดย์โฟเดย์
4 day 4 day
ของเราไม่ถามอะไรแค่บอก
แล้วก็
แล้วก็ถามอะไรนะมายังไงอะมากับใครอะ
อืม
แค่นั้นมั้ง
สวัสดีฮ่องกง
แต่ก็ถามเสียงดังนะเรายังได้ยิน ก็ถามได้ยิน ไม่ได้ยินได้ยินแต่ทางนี้
ไม่มันไม่ได้ยินมันก็ฮะฮะอยู่
เราก็ไม่ค่อยได้ยินเนาะเราก็ก้มอย่างนี้เนาะ
เออ
แล้วมันก็ไล่
เขาถามอยู่นะแต่ว่าหนูไม่
แม่คนนั้นน่ะเขาถามชื่อลูกไง
เออ
ว่าชื่ออะไร แม่คนไหนที่มากับเราอ่ะ แล้วเขาจะไปช่วยแล้วเขาถอยไป
เหรอ
เขาไล่แม่ออกไป
ถอยไล่เลยเหรอ
ไล่ออกไปบอกออกไปเดี๋ยว เราจะคุยไง ลูกพี่ลูกพี่
อุ้ยสาวน้อย
เชิญข้างหลังนี้ก่อนเลยนะครับสวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญทุกท่านตรงนี้ก่อนนะครับเรา
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอนับจำนวนคนก่อนเพราะเรากรุ๊ปเราใหญ่มาก30 คนข้างหลังเลย
สวัสดีครับผม
ใหญ่ไหมครับ30
ก็กำลังใหญ่เลยครับ
<laughs>
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ไปแพ้แล้วหนูก็แบบสบาย ไปแพ้แล้วหนูก็สบายแล้วแบบนี้ไปใช้ได้เบิดเลยค่ะ
ติดต่อได้แล้วติดต่อได้แล้ว
เราเมื่อไหร่จะมี หนูมีได้ก็อัศจรรย์จัง
ถ้าเขาคุยอังกฤษไม่ได้ให้เขาบอกยื่นเบอร์ด้วยเบอร์โทรที่ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มหรือบอกเป็นเบอร์โทรก็ได้ นี่แหละการที่มาต่างประเทศเราไม่ซื้อซิมเรารอใช้ไวไฟของเราต่อ
เศร้ามาเนาะบัดนี้เนาะ อยู่บ้านเนาะเฮาเนาะ
พี่ลำเพลินก็น่ารัก
ไปสิไปไสก็ไปเด้อบัดนี้
แต่พี่ลำเพลินโตแล้วพี่ลำเพลินไม่ได้
ฮะ
พี่ลำเพลินโต พี่ลำเพลินโตเป็นสาวแล้ว
พี่เข้มพี่หนามาอีกเด้อ
เพราะเราเฮ็ดมา3 อาทิตย์
ฮะ
เราเฮ็ดมา3 อาทิตย์
อืม
เราเฮ็ดมาหลายกว่าหมู่
เห็นยัง
เราบ่ได้เฮ็ดมา4 มื้อคือหมู่เด้
อ๋อเราเห็นมาหลายมื้อ
อ๋อ
เขาก็เลยอัน
เอาวีซ่า
อืม
อ๋อ
แต่คนตรวจเนาะ
หมอลำซิ่งตามมา
นี่คือฮ่องกงนะครับ กี่โมงกี่ยามแล้วมืดแล้วมั้งนี่2 ทุ่มแล้วฮ่องกงเนี่ย
หาค่าเครื่องกลับมา
ไอ้มันขีดได้วะโฆษณา
อืม
บ่ได้เลย
อืม ต้องโทรให้อาจารย์อำนวยอย่างเดียว ขีดไม่ได้เลย ถ่ายอย่างเดียว
คอยไปใส่ซิมเหล้าคนนั้นคอยขีดไว้มันดีดอกว่าให้เขาไปยังบ่ มาหากิน อยู่เหล้าก็ฉีดบ่ได้เลย
แมนบอก
เออข่อยไปเหล้า
แล้วถ่ายจังได้บัด
ข่อยกระไทยข่อยบ่เอาโฆษณาเลยเหรอ
แต่ว่ามันโฆษณาเข้าให้อยู่สองสามตัวนี่แหละ ถ้าไม่ขีดน่ะ มันจะเข้าให้อยู่
แต่ว่าถ้าขีดที่บ้านเท่าใดอยู่ อาจารย์น้ำเลยขีด
ใส่ขีดสนใส่ซิม
ก็เอาไปทำที่บ้านเราไม่ได้จริง
มันก็หลายมือ มันหลายมือ
มันก็อยากลง
อ่ะ
จอคนเดียวหรือสองคน คนเดียว
เจอกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวไปหากินข้าวแล้วครับ
เขาเลยดึงไว้ไหม มาหาถ่ายคลิปหนังปูถ่ายหนังปูเลยไม่ได้